เปิดดวงเสริมความรักสำหรับชาวราศีกุมหรือคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวราศีกุมนะคะจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความคิดเป็นของตัวเองสูงค่ะ ชอบเข้าสังคมที่สำคัญชอบพบปะผู้คน เป็นคนที่ชอบงานศิลปะ ชอบคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ ไม่ชอบอยู่ซ้ำๆจำเจที่เดิมค่ะ ที่สำคัญชาวราศีกุมเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นการคิดที่บรรเจิดมากๆ ฉะนั้นคนราศีกุมค่ะ จึงคิดถึงเรื่องส่วนตัวของตัวเองเป็นสำคัญทำอะไรตามใจอารมณ์ค่ะ เพราะเนื่องจากชาวราศีกุมได้รับอิทธิพลจากธาตุลม ฉะนั้นคนราศีกุมจึงค่อนข้างที่จะแปรเปลี่ยนได้ง่าย การเอาอกเอาใจของชาวราศีกุมนั้นเนี่ยต้องบอกว่าคนที่เป็นแฟนอาจจะต้องเข้าใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่ามักจะเอาใจยากสักนิดนึง จะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงค่ะ ฉะนั้นจึงส่งผลในเรื่องของความรักทำให้เกิดการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันได้ค่อนข้างมาก สิ่งเหล่านี้ค่ะ จะช่วยชาวราศีกุมได้นั่นคือ หากเรารู้ว่านิสัยของเราในทางที่ไม่ดีเป็นอะไร เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ เราอาจจะต้องลดความเป็นตัวเองลงมาสักนิดนึงค่ะ ใจเย็นๆแล้วก็ใช้เหตุใช้ผลมากขึ้น คิดถึงใจเขาใจเราให้มากขึ้น ชาวราศีกุมนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่ภายใต้อำนาจความคิดของคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งของคนรัก อยากที่จะอยู่คนรัก อยากที่จะอยู่กับคนรักแบบสบายๆ ฉะนั้นเขาจะไม่ชอบความเครียดค่ะ ฉะนั้นชาวราศีกุมจึงมักไม่ชอบมีความรักที่ถูกกดดัน ถูกบังคับ หรือมีความเครียดใดๆ ฉะนั้นใครที่เป็นแฟนราศีกุมนะคะ จะต้องให้พื้นที่กับเขาให้มากๆ ต้องใจเย็นกับเขาค่ะ การที่เราจะเสริมความรักของเรานั้นเนี่ย พอเรารู้จุดอ่อนของเราแล้ว เราแก้ไขจุดอ่อนของเรา คุณจะมีความรักที่ดีขึ้น แต่ถ้าหากว่าใครอยากทำบุญเสริมดวง ณัฏฐ์มีวิธีแนะนำที่อยากจะให้เพื่อนๆไปลองพิสูจน์และทำกันค่ะ ณัฏฐ์อยากแนะนำแบบนี้ค่ะว่าหมั่นชวนคนรักของเราไปทำบุญถวายสังฆทานเป็นประจำนะคะ ที่สำคัญถ้ามีเวลาให้ไปถือศีลรักษาศีลนะคะ เพื่ออยู่กับสมาธิอยู่กับความรู้สึกของตัวเอง รู้จักตัวเองให้มากขึ้นผ่านการปฏิบัติธรรมค่ะ ซึ่งจะทำให้อารมณ์ของเพื่อนๆนั้นเนี่ยค่อยๆ balance อารมณ์ของเราให้พอดีพอดีได้ค่ะ จะสามารถควบคุมอารมณ์ของเพื่อนๆให้ไม่ขึ้นลงได้นะคะ จะช่วยเสริมความรักได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญนะคะ ชาวราศีกุมโปรดหลีกเลี่ยง การกักขังสัตว์ หากเราเลี้ยงสัตว์นะคะ อย่ากักขังเขา อย่างเช่นปลา สุนัข แมว ถ้าหากเราเลี้ยงสัตว์ขอให้เลี้ยงเขาด้วยดีค่ะ ขอให้เลี้ยงสัตว์ด้วยความรักความเมตตา เลี้ยงเขาให้มีความสุขจากภายใน เลี้ยงเขาให้มีความสุขถึงภายนอกนะคะ ที่สำคัญให้ปล่อยปลาบ่อยๆ ชวนคนรักไปทำบุญด้วยกันบ่อยๆ ค่ะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยเสริมให้กับเพื่อนๆชาวราศีกุมนั้นเนี่ยมีความสุขกับความรักได้มากขึ้น เมื่อเรารู้ว่าเหตุเกิดจากอะไรให้กลับไปแก้ที่เหตุนะคะ และนี่คือส่วนหนึ่งที่จะทำให้ความรักของเพื่อนๆนั้นมีความสุขและยืนยาวมากขึ้น ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เพราะที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเองบายณัฏฐ์หมอใจ